สวัสดีค่ะ กลับมาเจอกันอีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะเราจะพาทุกคนนะคะมาเพิ่มยอดไลฟ์สดใน Facebook นะคะ จะทำยังไงนั้นไปดูกันเลยค่ะ ก่อนอื่นนะคะให้เพื่อนๆนะคะ เปิดแท็บใหม่ตรงนี้ได้เลยค่ะ พิมพ์คำว่า เค เอ็ม เอ็ม ที เอช นะคะ ต้องพิมพ์ตามนี้นะคะ อ่ะ เมื่อเข้ามาแล้วนะคะ ก็ให้คลิกลิงก์แรกเลยค่ะ อ่ะ ก็จะเข้ามาสู่หน้านี้นะคะ เป็นเว็บที่เพิ่มยอดไลค์เพิ่มผู้ติดตามนะคะ อ่ะ สำหรับใครนะคะที่สมัครสมาชิกไปแล้วนะคะ ก็สามารถลงชื่อเข้าใช้ได้เลย แต่ถ้าใครที่ยังไม่มีสมาชิกนะคะ สามารถสมัครสมาชิกตามขั้นตอนนี้ได้เลยนะคะ ไปที่สมัครการใช้งาน เอ้ย สมัครสมาชิกนะคะ ขั้นตอนการสมัครสมาชิกของเราก็ง่ายมากๆเลยค่ะสำหรับเว็บนี้นะคะ ก็ขอแค่มีชื่อผู้ใช้นะคะ อีเมลนะคะ สามารถเป็นอีเมลที่เมคขึ้นมาได้นะคะ ขอแค่มีที่อยู่อีเมลก็พอค่ะ อย่างเช่น แอท จีเมล ดอท คอม แอท ฮอตเมล ดอท คอม แบบนี้นะคะ อ่า แล้วจากนั้นนะคะให้สร้างรหัสผ่านค่ะ เมื่อกรอกทุกอย่างครบหมดแล้วนะคะ ก็ติ๊กสองช่องนี้ด้วยนะคะ แล้วก็สมัครสมาชิกได้เลย อ่า เนื่องจากเรามีสมาชิกอยู่แล้วนะคะ ก็ขออนุญาตเข้าใช้งานได้เลยนะคะ อ่ะ ก็จะเข้ามาสู่หน้านี้เป็นหน้าแรกนะคะ วันนี้นะคะเราจะมาเพิ่มไลฟ์สดนะคะ ก็ไปที่ Facebook ค่ะ เลือกหมวดหมู่ที่เราต้องการได้เลย จากนั้นนะคะให้หาเพิ่มคนดูไลฟ์สดนะคะ อ่ะ เลือกบริการที่เราต้องการค่ะ ก็จะมีแต่ถูกสุดยันราคาที่ค่อนข้างแพงนะคะ อ่ะ จากนั้นนะคะให้ทุกคนนะคะไป copy link นะคะ ตรงนี้นะคะ หน้าไลฟ์สดของเรา ก๊อปเลย แล้วก็นำลิงก์มาวางค่ะ จากนั้นให้เลือกปริมาณที่เราต้องการนะคะ เอาสักหนึ่งร้อยก็พอค่ะ อ่า ค่าบริการของเราก็อยู่ที่ห้าบาทกว่าๆนะคะ ก็ถือว่าค่อนข้างจะถูกมากๆเลย อ่า จากนั้นนะคะให้กดสั่งซื้อได้เลยค่ะ อ่า <coughs> เมื่อระบบได้รับคำสั่งซื้อของคุณแล้วนะคะ ก็จะขึ้นเป็นแถบสีเขียวแบบนี้เลยนะคะ สำหรับท่านใดนะคะ ที่อยากทำตามนี้แต่ไม่มีเงินนะคะ ใน ในเว็บไซต์ก็สามารถเติมเงินได้ตามนี้ได้เลยค่ะ ไปที่เติมเงินค่ะ ช่องทางการเติมเงินของเว็บนี้นะคะ ก็จะมีทั้งหมด หก ช่องทางด้วยกันนะคะ ก็จะมีทั้งสแกน คิว อาร์ Code นะคะ โอนเงินแอสลิปนะคะ True Money Wallet นะคะ แล้วก็อังเปา Wallet นะคะ คริปโต แล้วก็ Perfect Money นะคะ อืม แต่ละช่องทางการโอนเงินนะคะ ขั้นตอนการโอนเงินก็จะไม่เหมือนกันนะคะ เมื่อเรามีการเติมเงินแล้วนะคะ ก็จะมีประวัติการเติมเงินอยู่ข้างๆแบบนี้เลย อ่ะสำหรับใครนะคะที่ต้องการซื้อบริการเพิ่มเติมนะคะ ก็จะมีให้นะคะ ตอนนี้นะคะมีบริการทดลองใช้งานฟรีนะคะ ก็จะมีการปั๊มวิว TikTok ค่ะ ปั๊มถูกใจ TikTok แล้วก็ปั๊มถูกใจ Instagram ปั๊มผู้ติดตามของ Instagram นะคะ สามารถเข้ามาใช้กันได้เลย ตอนนี้มีปั๊มฟรีอยู่นะคะ <coughs> ค่าเบสเรทบริการก็อยู่ที่ ศูนย์ ศูนย์ บาทเลย เพราะเป็นแบบฟรีนะคะ อ่า สามารถเข้ามาใช้ได้เลยนะคะ อ่า เว็บนี้นะคะก็สามารถใช้ทั้งใช้ได้ทั้ง Facebook Instagram TikTok YouTube Telegram Twitter นะคะ สามารถมาใช้บริการได้เลยนะคะ ต่อไปช่องทางการติดต่อแอดมินนะคะ ก็จะมีทั้งหมด สอง ช่องทางค่ะ ก็จะมี ช่องทางผ่านตัวช่วยเหลือนะคะกับ ไลน์ นะคะ ถ้าเป็น ไลน์ นะคะ เพื่อนๆสามารถคลิกตรงนี้นะคะ ก็จะเด้งเข้ามาสู่หน้าสแกน คิว อาร์ Code นะคะ ส่วนตัวช่วยเหลือนะคะ เมื่อคลิกเข้าไปแล้วนะคะ ก็จะเด้งเข้ามาสู่ตรงนี้เลยค่ะ ตรงตัวช่วยเหลือตรงนี้นะคะ เพื่อนๆสามารถมา เอ่อ ไม่ว่าจะเรื่องอะไรนะคะ สามารถมาบอกปัญหาได้เลย ไม่ว่าจะเป็นเรื่องคำสั่งซื้อการชำระเงินนะคะ ก็สามารถมาแก้มาแจ้งปัญหาตรงนี้ได้เลยนะคะ ต่อไปการแนะนำเพื่อนนะคะ การแนะนำเพื่อนคืออะไรนะคะ เป็นช่องทางการสร้างรายได้ง่าย ๆนะคะ เพียงแค่แชร์เว็บไซต์นะคะ เมื่อเพื่อนของคุณนะคะได้ทำการสมัครเข้าใช้งานเว็บนะคะ และได้เติมเงินครั้งแรกนะคะ อย่างเช่น <coughs> คุณ Copy ลิงก์อันนี้นะคะ แล้วส่งให้เพื่อนของคุณ แล้วเพื่อนของคุณได้มีการเติมเงิน เข้าสู่เว็บประมาณ หนึ่งพัน บาทนะคะ คุณก็จะได้รับค่าคอมอยู่ที่ ห้าสิบ บาทเลย หรือถ้าได้มากสุดก็อยู่ประมาณ ห้าร้อย บาทนะคะ ก็คือ ห้าเปอร์เซ็นต์ อัตราจ่ายขั้นต่ำสิบ เออ หนึ่งร้อย บาท สามารถ หาช่องทางการสร้างรายได้ง่ายๆเพียงตรงนี้เลยเหมือนกันนะคะ อ่ะ เดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าค่ะ ที่เราปั๊มยอด เอ่อ ไลฟ์สดไปเมื่อกี้ตอนนี้เป็นอย่างไรบ้างนะคะ ก็ เข้ามานะคะ อ่ะ ตอนนี้นะคะ ยอดไลฟ์สดของเราก็ขึ้นมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ก็ถือว่าคำสั่งซื้อของเรานะคะสำเร็จแล้วนะคะสำหรับท่านใดนะคะ ที่สนใจเราจะแปะลิงก์ไว้ด้านล่างคลิปนะคะ สามารถเข้าไปใช้งานกันได้เลยนะคะ สำหรับวันนี้หากพูดผิดหรือประการใดก็ขออภัยไว้ณตรงนี้ด้วยนะคะกำลังสลวนค่ะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนสวัสดีค่ะ